นี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องชาล็อตสล็อตนะทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ให้ช่องด้วยนะจ๊ะ มาวันนี้ก็จะเป็นมาแนะนำเกมนะ ก็จะมาเล่นเกมแหละ เออ วันนี้ก็จะเพิ่มเบสฐานไปที่สิบบาทกันนะทุกคน มา มาดูกันนะว่าเราจะเริ่มต้นที่เบสขั้นต่ำเนี่ยมันก็จะแตกหรือว่าไม่แตกนะทุกคนปังหรือว่าไม่ปังแล้วก็มาดูกันนะจ๊ะ ยังไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคน stop หยุด เฮ้ย ทุกคน มาแล้วนะ เริ่มต้นเกมมาก็เปิดฉากเลยจ้า เออ ให้มันได้อย่างนี้สิก็คือ free spin ไปเลยนะจ๊ะ มา มาดูกันนะ free spin จะเป็นยังไง ไปต่อเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ ทุกคน มาแล้วนะ คือไม่ผิดหวังนะ เริ่มต้นเกมมาก็หนึ่งดอกเลยจ้ะ แตกแล้วนะ อาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็ถือว่าแตกให้นะ คูณ คูณไปเรื่อยๆเลยนะ ดูซิว่าจะคูณหนักแค่ไหนกัน งานนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอยู่นะทุกคนเออ ใจชื้นเลยอะเริ่มต้นเกมมาก็โผพะเลยนะทุกคน คูณโหดอยู่นะ เฮ้ย ดูสิทุกคน อ่ะ หมุนต่อจ้ะ เหลืออีกเจ็ดนะทุกคน จะจบที่คูณอะไรก็ไม่รู้นะ แต่คูณหนักมากตอนนี้ เออ จัดหนักจัดเต็มจริงๆ ถือว่าเขาก็แตกให้เราแล้วนะ มาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงจะได้เท่าไหร่ เออ ปังปังไปเลยจ้ารอบที่หนึ่งรัวๆจ้าทุกคน มา มาดูกันนะว่าเกมนี้เราจะจบที่เท่าไหร่นะจ๊ะ เราก็จะมาเพิ่มเบสกันนิดนึงนะ เป็นเบสยี่สิบนะทุกคน มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วนะ มาแล้วนะ ต่อเนื่องเลยจ้า เออ เฮ้ยทุกคน ดูเอาเถอะ ก้อนโตเลยนะนั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน ที่สุดจ้ะ เออ มาแบบไม่มีทีท่าว่ามันจะมาทุกคน ก็ต่อเนื่องไปเลยนะจ๊ะ ถือว่าโอเคใช้ได้นะ ไม่ผิดหวังนะวันนี้ มาละ มาละทุกคน อีกแล้ว อีกแล้ว <laughs> free spin รอบที่สองจ้า มาดูซิว่ารอบนี้จะปังหรือเปล่า เพราะว่าเราปรับฐานแล้วนะ ปรับเบสแล้วนะ จะปังเหมือนรอบแรกหรือเปล่า ถือว่าไม่ผิดหวังจ้ะ วันนี้ก็เหนือความคาดหมายอีกเช่นเคย มาแล้วจ้ะ แต่เขาคูณโหดนะทุกคน ทุกรอบเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน ดูยอดรวมอะไรอย่างเงี้ย ด้านล่างขวามือเลยนะจ๊ะ คือแบบฉุดไม่อยู่แล้วจ้ะตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือหนักอะทุกคน ปังไม่ไหวจ้า คือยังเหลือแบบ free spin อีกหกนะทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบใจชื้นเลยอะทุกคน ไปต่อจ้ะ แล้วก็คูณแบบไม่หวาดไม่หวั่นจ้า คูณแบบจัดหนักจัดเต็มมาทุกคน คือแบบขึ้นอยู่เรื่อยๆอะ ดูนะ คูณว่ามันคูณจะจบที่เท่าไหร่นะ มันหนักมาก อ่ะ หนึ่ง ท้ายสุด สุดท้าย อืม ปังจ้ะ รอบนี้ก็คือรัวๆจ้ะ ปรบมือ ทุกคน จัดหนักจัดเต็ม นะ ไม่ผิดหวังนะทุกคน ถือว่าก็แตกโพะพะหรือว่าคูณจัดหนักจัดเต็มไปเลยจ้ะ ไม่หวาดไม่หวั่นนะ เออ มา ไปต่อจ้ะ คือไม่ได้มีวิธีการ ไม่ได้มีอะไรหรือว่าเขาจะล็อกไว้หรืออะไรเงี้ย ไม่มีนะทุกคน ก็อย่างที่เห็นก็มาเล่นพร้อมๆกันนี่แหละ อ่ะ free spin รอบที่สามจ้ะ จัดมาอีกหนึ่งชุดนะ มันจะมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวทุกคน มันก็จะมีวันที่ได้กับวันที่ไม่ได้ แตกบ้างไม่แตกบ้าง ก็เป็นแล้วแต่เกมอะเนาะ ที่เราเล่นอยู่นี้เป็นสล็อตนะจ๊ะ เกมสล็อตจ้ะ เดี๋ยวจะมาแนะนำว่าเป็นของเว็บไหนเพจไหนอะไรยังไง หุยรอบนี้ก็คือเบาๆนะทุกคน ไม่ว้าว หรือว่าจะว้าว มาดูกัน เฮ้ย ต่อเนื่องเลยเหรอ เออ ก็ได้อยู่นะ แต่ไม่ว้าวเท่าสองรอบแรกนะ ที่ free spin สองรอบเมื่อกี้ไม่นะ แล้วก็เราก็จะมีแบบต่อเนื่องอะคูณต่อเนื่องไปเลยหนึ่งรอบนะทุกคนที่เป็นก้อนโตเลยจ้ะ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุด รอบนี้ก็คือกรุบกรีบกรุบกรีบ ถึงจะไม่หนักมากแต่ก็ให้เยอะจ้า เออ มา ไม่ผิดหวังนะทุกคน ดูสิ ยอดรวมของเราไปที่เท่าไหร่แล้วทุกคน ใจชื้นขึ้นมาเลยจ้ะ คือถือว่าไม่ได้ลงเบสสูงมากอะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าแตกหนักนะ เออ ก็ให้จริงอะอะ ก็ไม่ได้มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้มีล็อกลึกอะไรเลยนะ น่ะ เห็นไหม แต่คือดูยอดรวมของเราจากตอนเริ่มเกมกับตอนนี้ก็คือหนักหน่วงทุกคนดูดิ มาอีกแล้ว คูณต่อเนื่องจัดหนักจัดเต็มอีกแล้ว เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราดูยอดรวมข้างล่างได้เลยนะ แล้วเราจะได้ free spin ไหม รอบที่สี่ มา ต่อเนื่อง เฮ้ยทุกคนได้นะ ไม่ผิดหวังนะจ๊ะ คือก้อนโตๆเลยอะทุกคน ที่สุดถึงที่สุดนะจ๊ะ อ่ะ แล้ว free spin ต่อไปเลยสิจ๊ะแม่ เออ ทุกคน อะไรก่อน ดูสิว่ารอบนี้จะปังหรือเปล่า รอบที่สี่นะ คือแบบยอดรวมของเรานี่ทะลุทะลวงไปแล้วอะทุกคน แล้วดูเบสที่เราเลือกสิ เบสที่เราลงอะมันแบบไม่ครึ่งครึ่งนะ เออ แบบมา มาแบบเขาคูณจริงจังอะทุกคน เออ ถือว่าแตกจริงอะไรจริง ให้จริง ที่เราเล่นอยู่นี้นะ อ่ะ จะมาแนะนำเลยจ้ะ ของเว็บ วัน ยูฟ่าเบท ทุกคน ลิงก์นี่ก็คือจะอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะ เกมที่เล่นก็คือจะเป็นสล็อตนะจ๊ะ เป็นหมวดของเกมสล็อต มันจะมีแบบแบ่งเป็น part อื่นๆด้วยนะ อย่างอื่นก็มี แต่ที่เราเล่นเนี่ยก็คือเป็นสล็อตเนี่ยก็คือเป็นเกม basic basic สุดๆแล้วทุกคน เออ จุกๆไปเลยจ้ะ วันนี้ถือว่าไม่ผิดหวังนะ ตบมือรัวๆทุกคน ถือว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จมากๆนะ เออ ก็จะมาฝากเว็บอีกสักรอบนะ ของเว็บ วัน ยูฟ่าเบท นะ แล้วก็ฝากชื่อช่องจ้ะ ชาล็อต เอ้ย ไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> อาจจะตื่นเต้นหรือรีบเกินไป ช่องชื่อช่องนะ เออ เอาใหม่ ชื่อช่องก็คือ ชาล็อต สล็อต เออ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ให้ช่องด้วยนะจ๊ะ อาจจะมีรีบหรือตื่นเต้นกับวันนี้ไปนิดนึงนะ อ่ะ แล้วก็มาเจอกันรอบหน้านะทุกคน ฝากมากดติดตาม กด subscribe หรืออะไรเยอะๆเลยนะ จะได้มีกำลังใจในการมาทำคลิปนะ วันนี้ก็ไปก่อนละ บ๊ายบาย